สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ นี่เด้พี่เอส ยิงอยู่พี่ไหม เมียน เอฟ ซี อยากมาหาอุ๋งอิ๋งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ว้าวมีเซอร์ไพรส์
จากจตุรัสจตุรัส บ้านเสียโนนนั่นแหละ
มาจากจตุรัส
มีคนมาท่องคาถา
ดีใจนะเพิ่นเนาะ
ได้เป็นสะพานเข้าตัว
ครับ ดีใจดีใจน้ำ
ใจน้ำเพิ่นพี่น้อง
เมียนพี่น้องจตุรัส มีอยู่นี่ก็ได้
ถ่ายถ่ายกับลูกเสกหน่อย ถ่ายกับบอสบอสหน่อย บอส
ดีใจปลื้มใจน้ำ
ติดตามบอสโจมาตั้งแต่มาสมัครกับแม่หลังเวทีบอก
ไม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณค่ะเลยขอบคุณค่ะที่อีก
พอไปนอนน้ำหลาบ่มันนี้
ไป ไปตัวเมื่อคืนพอไปเอาผ่ามาแล้ว เรียบร้อย
ตอนนี้เสียงอีหลากำลังแตกสาว
บาย
และก็ แหบมหาเสน่ห์
บาย
เรื่องแหบมันจะกลับมาอีกรอบ
มาเดียวบ้างนี้
จ้าแม่ จะมาถามบังหลาก่อนไหม
เบิ้งเบิ้งเบิ้งจะจับจับทางหน้าเวที
อันนี้ครับจากพ่อพี่ต้นข้าวนะครับ อุ๋งอิ๋งเจอเซอร์ไพรส์สองสั้นครับ
แล้ว
อุ้ย บ่เสีย
เดี๋ยวซื้อไปสองสัก
บ่ไปเดี๋ยวซะมันเป็นของเจ้าของ
ใบใบบักงามแม่งสิแม่
มันเป็นของเจ้าของ
พี่หมอนอิงก่อน ครับ ห้า พ่อพี่ต้นข้าวมาอีกแล
พ่อพี่ต้นข้าวมาอีกแล้วขอ้บคุณค่ะขอบคุณคุณพ่อพี่ต้นข้าวนะคะ
ว หนึ่งสองสามสี่
จากสร้างประเทศเลย
ของพี่เอกกี้
อันนี้ของพี่เอกกี้พ่อพี่ต้นข้าว
ขอบคุณค่ะพี่เอ็กกี้ยังใช้ไม่เป็นเดี๋ยวพี่หมอนอิงจะรับผิดชอบให้ก่อนนะคะ
พ่อพี่ต้นข้าวไปพ่อให้พ่อพี่ต้นข้าวเลยลูก
ขอให้พ่อพี่ต้นข้าวสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าขอบคุณมาลัยนะคะ ไปเฮา
นี่ โจกสองชั้นเลยครับวันนี้เตรียมเช็คสาวเจ้าน้อยกับยิ้มมาลึงตึงตั้ง
รู้สึกว่าเสียงลาเสียงลาแหบบ่
เออธรรมดาละ
มันแหบบ่
อามอดกันยังไข่มันถือฝนถือไอถือ
ว่าแล้วว่าเสียงลาแหบบ่
ครับ
แหบ
แหบแบบ อัน
พ่อเมื่อกี้พี่หมอนยังไม่ได้เลยนะ
ไหว <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ เดี๋ยวค่อยไปรีบเบิ่งคลิปเด้อ ให้ไปย่างดี
ไม่ได้เหรอ
เนี่ย อ๋อมาออดิชั่นบอกครับ อ๋อเดี๋ยวรออยู่ข้างเวทีเลยครับอ่าขึ้นไปรอข้างเวทีเลยครับ มาแล้ว น่ารักมาก
ผู้โชคดีก็มีนะครับโชคดีไม่โชคดีก็ไม่เป็นไร ท่านที่ไม่ได้ของใหญ่ได้ของเล็กติดไม้ติดมือไปก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจนะครับ
ครับก็เพิ่นจี สำเร็จด้วยวิธีใดก็สร้างก็เฮาบ่รู้จักนะครับเนาะว่าเพิ่นจี
ไม่เป็นไรเพราะเราได้มาทำบุญร่วมกันนะครับช่วยกันสร้างวิหารแก้วให้กับ
เอาลองเบิ่งพี่น้องครับก็เห็นมาหลายแล้วน้องเด้เนาะ
ท่านหลวงปู่ ถือว่าเรามาทำบุญก็แล้วกันนะครับ
อันที่มาไลเนี่ยที่มาให้น่ะก็เพิ่นสำเร็จเพราะอุ๋งอิ๋ง
ของใหญ่เราไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
อ่า
เราได้มาทำบุญร่วมกันนะครับได้มาสร้าง
คันที่ใส่คำว่าคาถาแล้วก็ว่า
นะครับเรียกว่าสร้างนะครับเมื่อสร้างวิหารแก้วนะครับ
เป็นถึงขั้นคาถาเลยบ่ แต่ก็บ่รู้เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้ว
ได้เก็บสรีระสังขารหลวงปู่เฮานะครับ
ครับเขาสำเร็จจริง
เมื่อมาจกสลากจกไข่แล้วนะครับว่าได้รางวัลใหญ่ไปครับว่าเป็นหยังครับไม่ต้องเสียใจ
หลายคนก็ โศกหมันได้เงินเป็นล้านก็มีเอามาให้เป็นหมื่นเป็นแสนก็มี
เราได้บุญได้กุศลนะครับที่เรามาทำบุญร่วมกันในวันนี้นะครับ
เห็นบอกงวดเดินอยู่ หมอคิดสอง ที่เราขายขายที่ได้เนาะ
ครับคณะกรรมการนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกุศลนะครับที่พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ
นะครับ แม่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 มวยเนาะ เอามาให้แสนหนึ่ง ครับผู้ละหมื่นผู้ละห้าพัน
ได้มานะครับกับไทยนะครับมาทำบุญร่วมกันที่นี่นะครับครับผมมีอย่างไรนะครับขอให้ขอให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ
มอทุกมือครับพี่น้องครับเราก็ดีใจนะเพื่อน ครับ บางคนอาจจะบ่ได้เงินเลยครับแต่ก็ได้ความสุข ที่ได้เบิ่งได้ชม
ครับเล่เข้ามาครับเล่เข้ามาเลยครับ
นะครับ ทำไมทำไมเขาแตกลืมๆออกมาอย่างนี้อ่ะ
ใกล้แล้วละเข้าบุญเราต้องส่ง
บล็อกกิ้งไม่ติ
หน่อยลงหน่อยลงทางพระอาจารย์
สวัสดีจ้า
อีกสักหน่อยก็คือที่ไปแล้วล่ะ
อ๋อ ก่อนอื่นก็แสดงความเสียใจกับพี่สุสายใยเนาะ
อย่าพึ่ง
คุณพ่อเพิ่น
เขา
เสียชีวิตนะครับ เราก็ได้ลากลับไปทำ
อามามา
บุญงานศพ นะครับ
ลูก
ของพ่อพี่สุ
มาออกตรงนี้
มันมาสีแดงถ้าเราสิเอาสีแดง
เพิ่นก็เลย
มาออกตรงนี้เร็ว
ได้หาคนแทน
ออกมา
นะครับ
คู่แรกใครคะ อ่าจะเป็นพี่แอนพี่แอนผู้ผู้ไปเออพี่แอนลงมาก่อน
โองลงเปงเลงปางลาง
คนไหนเนี่ยเนาะ
โอ้มันอยู่ ในอุ้มไม่เนาะมันบ่ล้มเนาะ มันจะเอาจากหน่อย
ดนตรีเกิด ก่อนคุณจะป่วย พี่แอนลงมานี่เลย
นะครับไม่เป็นไร
ลงมา
มาช่วยทำบุญ ช่วยสร้าง แก้วของพ่อเรา ที่อยู่นะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นอย่างอีกเนาะก็ได้ใส่เสีย
ไปอีกแล้วครับ เป็นมัดเป็นยังบ้าไป จะสั่งอะไร
อ่า พี่น้องเข้าไปกด กระดิ่งไปเลยครับทางแอปฟ้าครับมีมีให้พี่น้องมวนคู่มือ ครับทางแอปฟ้าหนุ่มโจ สาวน้อยเฮฮาพาเสด็จ
โจอยู่ในช่องสามสิบสองแต่มีว่าอยู่ในทีวีช่องสามสิบสอง
เขาเอาทีวีกับป่ามันเลื่อนหนีว่า
อ่า
ออกทีวีว่า
อ่า ไปกดติดตามไว้เลยครับหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จ
แต่มันบ่ได้เมืองนี่มันบอกเนี่ย
เออ
มันต้องเมืองเลย มันจะมาจัง
ต้อง
มาแล้วแต่เดี๋ยวมันเนาะ
<laughs> แต่นี่กำลังดัง
เนี่ยมันต้องเมือง
เต็มทุกแพลตฟอร์มเลยลูก ยี่นั่นน่ะ พอโจปล่อยพลังทุกมือกับผู้แหลม
คือนี่ไปเบิ่งจนจบ คือนี่ไปเบิ่งจนจบ
เบิ่งข่าวเท่เห็นปะ
แม่
เดี๋ยวเพิ่งตอบว่าเป็นบัตรมาครับ
เอาโอเคครับพี่น้องครับ รอเบิ่งทั้งแอฟฟ้านะครับ หนุ่มโจ สาวน้อยเฮฮาพาเสด็จนะครับ
หมดมากไป
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสวัสดีนะครับ
เขาบอกกันเส้นมันเส้นมันได้เล่นเนี่ย
ครับ